วันนี้เสนอตอนกากับเหยือกน้ำเรื่องราวจะเป็นยังไงมาลองรับฟังกันเลยณป่าแห่งหนึ่งในฤดูร้อนน้ำในแม่น้ำลำธารแห้งขอดไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียวมีกาตัวหนึ่งบินหาน้ำด้วยความกระหายจนเกือบหมดแรง ทันใดนั้น เจ้ากาก็มองเห็นเหยือกน้ำใบใหญ่ใบหนึ่ง แต่มีน้ำแค่ก้นเหยือกเท่านั้น เจ้ากาพยายามยืดคอลงไปก็ไม่ถึงน้ำก้นเหยือกพยายามจะคว่ำเหยือกก็ทำไม่ได้ ระหว่างที่เจ้ากากำลังคิดหาวิธีดื่มน้ำในเหยือกมันก็เหลือบไปเห็นหินก้อนเล็กๆวางอยู่ที่พื้นจำนวนมากมันค่อยๆคาบหินใส่ลงไปในเหยือกน้ำน้ำในเหยือกก็ค่อยๆสูงขึ้น เจ้ากาสามารถกินน้ำในเหยือกดับกระหายด้วยความอิ่มเอมนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใช้ไหวพริบสติปัญญาและความเพียรพยายาม ย่อม